เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กว่า 1,700,000 คน รวันดาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกือบ 1 ล้านคน แต่ท่านทราบหรือไม่ว่าเมื่อ 50 ปีก่อนในอาเซียนของเราช่วงสงครามเวียดนาม มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้คนกว่า 1 ล้านคน แต่เหตุการณ์นี้ได้ถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำของผู้คน วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวของการสังหารหมู่ในอินโดนีเซียครับ ภายหลังจากการประกาศเอกราชของประธานาธิบดีซูการโนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2488 จากเนเธอร์แลนด์เจ้าอาณานิคมดั้งเดิมแล้ว เส้นทางการต่อสู้ภายในประเทศอินโดนีเซียก็เปิดฉากขึ้นอย่างเข้มข้น การแบ่งแยกดินแดนและกลุ่มกบฏต่างๆ ถือกำเนิดขึ้นราวกับดอกเห็ด ทั้งในชวาตะวันตก สุลาเวสี อาเจ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มดารุอิสลามหรือกองทัพอิสลามอินโดนีเซีย ที่พยายามจัดตั้งรัฐอิสลามบริสุทธิ์ขึ้นในประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียหรือ PKI ที่เคยมีอิทธิพลในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้กลับมามีบทบาทและเติบโตขึ้นอีกครั้งในอินโดนีเซีย โดยอาศัยช่วงเวลาที่เงามืดของสงครามเย็นได้แผ่ขยายเข้าครอบคลุมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างรุนแรง และสงครามเวียดนามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้กำลังเริ่มตั้งเค้า ช่วงนี้พรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีกองกำลังติดอาวุธมากกว่า 300,000 คน และมีจำนวนสมาชิกผู้ให้การสนับสนุนทั่วประเทศกว่า 2 ล้านคน ส่งผลให้พรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากสหภาพโซเวียตและจีน ยิ่งไปกว่านั้น ประธานาธิบดีซูการโน ผู้ซึ่งแม้จะประกาศถึงความเป็นกลางในช่วงของสงครามเย็น แต่ก็ได้แสดงออกมาอย่างเด่นชัดว่าเขาสนใจลัทธิมาร์กซ์หรือลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วยการผูกสัมพันธ์กับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน มีการพบปะระหว่างกันระหว่างซูการโนและโจเอินไหล ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ซึ่งให้การสนับสนุนประธานาธิบดีซูการโนในการก่อตั้งกองกำลังที่ 5 เพื่อเป็นกองกำลังส่วนตัวของเขาในการคานอำนาจกับกองทัพอินโดนีเซีย กองกำลังนี้ได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์จากจีน สถานการณ์เริ่มบ่งบอกว่าประธานาธิบดีซูการโนกำลังนำพาประเทศโน้มเอียงไปทางคอมมิวนิสต์มากขึ้น มีการใช้นโยบายนารวมในการยึดทรัพย์สินของชนชั้นกลางและนายทุนรายย่อยในชนบทเพื่อเป็นทรัพย์สินของภาครัฐ สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนชั้นกลางเป็นอย่างมาก นอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตอย่างแนบแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2508 สหภาพโซเวียตถึงขนาดมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพอินโดนีเซีย ทั้งเรือรบ เรือดำน้ำ เครื่องบินขับไล่แบบมิก 21 มิก 19 มิก 17 มิก 15 และเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบตูโปเลฟ TU-16 รวมจำนวนทั้งหมดกว่า 100 ลำ การโน้มเอียงไปสู่ค่ายคอมมิวนิสต์ของอินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สร้างความกังวลให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในหมู่นายทหารของกองทัพอินโดนีเซียอีกด้วย โดยเฉพาะช่วงเวลาดังกล่าว สงครามเวียดนามเริ่มขยายตัวรุนแรงมากขึ้น การปะทะของสงครามตัวแทนในภูมิภาคแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นจึงมีความพยายามที่จะหยุดยั้งประธานาธิบดีซูการโนและการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในอินโดนีเซีย ก่อนที่อินโดนีเซียจะกลายเป็นสงครามเวียดนามแห่งที่2ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแล้วในเย็นวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2508 เกิดเหตุการณ์ก่อกบฏขึ้นจากนายทหารกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเคลื่อนไหว 30 กันยายน นำโดยพันโทอันตุงไซอัมซูรี ผู้บังคับการกองกำลังคากราบิลาวาหรือกองกำลังรักษาการทำเนียบประธานาธิบดี พร้อมทหารจากกองพลดิโปเนเกโรหรือกองพลชวากลาง และกองพลบราวิจายาหรือกองพลชวาตะวันออก พวกกบฏบุกเข้าสังหารนายพลของกองทัพอินโดนีเซียจำนวน 6 นาย ซึ่งเป็นคนสนิทของประธานาธิบดีซูการโน และเข้าควบคุมพื้นที่ต่างๆรอบกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย ครอบครองจัตุรัสเมอร์เดกาและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติอินโดนีเซีย พร้อมทั้งประกาศว่าการก่อการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะปกป้องประธานาธิบดีซูการโนที่กำลังจะถูกโค่นล้มโดยกลุ่มนิยมตะวันตก แต่การที่กลุ่มนายทหารกบฏทำการสังหารนายทหารชั้นนายพล 6 นายซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดของประธานาธิบดีซูการโนสร้างความไม่พอใจให้กับซูการโนเป็นอย่างมาก เขาจึงประกาศว่าตนเองไม่มีความเกี่ยวพันกับกลุ่มก่อกบฏและไม่สนับสนุนการกระทำดังกล่าว สถานการณ์เต็มไปด้วยความสับสน ขณะเกิดการกบฏนั้นพลตรีซูฮาโต อนาคตประธานาธิบดีคนต่อไปของอินโดนีเซียดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังคอสตราดซึ่งมีสถานะเทียบเท่ากองทัพน้อย มีกำลังพลประมาณ 35,000 นาย ได้ส่งกำลังทหารเข้าคลี่คลายสถานการณ์การก่อกบฏในครั้งนี้ พลตรีซูฮาโตเข้าเกลี้ยกล่อมกองกำลังกบฏที่ยึดสถานที่ต่างๆทำให้กองพลบราวิจายาของพวกกบฏเป็นกองพลแรกที่ยอมวางอาวุธ ตามด้วยกองพลนิโปเนโกโร การคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวจบลงโดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใด ภายหลังจากการจัดการกับกลุ่มกบฏลงได้แล้วพลตรีซูฮาโตและกองทัพอินโดนีเซียก็ใช้เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นสาเหตุของการปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์ โดยมีการสืบสวนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนการก่อกบฏคือพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียหรือพวก PKI ทำให้เริ่มมีการออกจับกลุ่มพวกคอมมิวนิสต์ที่มีจำนวนเกือบ 2,500,000 คนทั่วประเทศ การปราบปรามและการกวาดล้างพวกคอมมิวนิสต์มีการกระทำกันอย่างเป็นระบบ โดยใช้กลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงต่างๆเป็นหัวหอก เช่น กลุ่มคามี หรือกลุ่มแนวหน้าปฏิบัติการนักศึกษาอินโดนีเซีย กลุ่มคัปปี หรือกลุ่มแนวหน้าปฏิบัติการนักศึกษาและเยาวชนอินโดนีเซีย และกลุ่มคาซี หรือกลุ่มแนวหน้าปฏิบัติการบัณฑิตอินโดนีเซีย พลตรีซูฮาโตยังได้ออกคำสั่งย้ายหน่วยทหารที่สงสัยว่ามีส่วนพัวพันกับพวกคอมมิวนิสต์ออกนอกพื้นที่ แล้วส่งพวกวัยรุ่นหัวรุนแรงเข้าไปก่อการกวาดล้างพวกคอมมิวนิสต์ กองทัพอินโดนีเซียยังได้สนับสนุนอาวุธนานาชนิดให้กับกลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์เหล่านี้ ทั้งในทางลับและเปิดเผย มีการค้นหาจับกลุ่มพวกคอมมิวนิสต์ตามชุมชนและหมู่บ้านต่างๆ วัยรุ่นเหล่านี้คลุกคลีและคุ้นเคยกับผู้คนในหมู่บ้านและชุมชนของตนเป็นอย่างดี จึงรู้ว่าใครบ้างที่มีแนวความคิดเป็นพวกคอมมิวนิสต์ พวกเขาจึงออกทำการล่าสังหารพวกคอมมิวนิสต์อย่างดุเดือด เริ่มต้นในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2508 การกระทำเป็นลักษณะการก่อการจลาจล เริ่มจากในอาเจ ขยายตัวไปยังชวาตอนกลาง สุลาเวสี และลุกลามไปทั่วประเทศ ทหารของกองทัพอินโดนีเซียนำกำลังเข้าไปในชุมชน พร้อมกับขอรายชื่อสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ในชุมชนต่างๆ แล้วส่งมอบรายชื่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นติดอาวุธ ทั้งกลุ่มคามี กลุ่มคัปปี และกลุ่มคาซี เพื่อทำการจับกลุ่มตัวและเข่นฆ่าอย่างไม่เลือกหน้า พร้อมกันนั้นยังมีข้อมูลบางส่วนที่อ้างว่าสถานทูตสหรัฐอเมริกาในกรุงจาการ์ตาได้ส่งมอบรายชื่อผู้ต้องสงสัยว่าเป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์จำนวนกว่า 5,000 รายชื่อให้กับกองทัพอินโดนีเซียอีกด้วย การสังหารโหดมีปรากฏให้เห็นทั่วทุกหย่อมหญ้า ซากศพผู้เสียชีวิตจำนวนมากถูกโยนทิ้งลงในแม่น้ำลำคลอง จนกระทั่งแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองสุราบายาไม่สามารถไหลผ่านได้ตามปกติ เนื่องจากอุดตันไปด้วยซากศพจำนวนมาก การล่าสังหารขยายตัวจากการล่าพวกคอมมิวนิสต์กลายเป็นการตามล่าอย่างไม่เลือกหน้า บางครั้งเหยื่อผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์แต่อย่างใด เพียงแค่ถูกกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยว่าเป็นพวกฝ่ายซ้าย หรือเพียงแค่สงสัยว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์โดยไม่มีหลักฐานใดๆ เพื่อนฆ่าเพื่อน ชุมชนหนึ่งทำลายอีกชุมชนหนึ่ง เพียงแค่สงสัยว่ามีแนวความคิดเป็นคอมมิวนิสต์ รวมถึงยังมีการรวมเอาการล้างแค้นย้อนหลัง ช่วงของการปฏิรูปยึดที่ดินจากกลุ่มเกษตรกรและชนชั้นกลางอีกด้วย นับเป็นการสังหารหมู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเจโนไซด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซีย และยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลก มันถูกขนานนามว่าเหตุการณ์สังหารแห่งอินโดนีเซีย ปี 2508 ถึง 2509 การสังหารโหดดำเนินอย่างรุนแรงในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2509 เบื้องต้นกองทัพอินโดนีเซียมีการประมาณว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สังหารครั้งนี้จำนวนกว่า 78,500 คน แต่เกิดกระแสการคัดค้านว่าข้อมูลบิดเบือนจากความเป็นจริง จึงมีการสำรวจผู้เสียชีวิตใหม่ในปีพุทธศักราช 2519 และพบว่าตัวเลขอยู่ที่ 450,000 ถึง 500,000 คน อย่างไรก็ตามจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สังหารโหดในครั้งนี้ยากที่จะคาดเดาได้ เนื่องจากในยุคนั้นแทบไม่มีสื่อมวลชนหรือนักวิชาการอิสระอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเลย ทำให้ต้องใช้ตัวเลขจากการประมาณการจากแหล่งข่าวต่างๆ ศาสตราจารย์เบเนดิกต์ แอนเดอร์สัน แห่งมหาวิทยาลัยคอร์เนลของสหรัฐอเมริกา ได้ทำการวิจัยค้นคว้าย้อนหลัง และพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สังหารแห่งอินโดนีเซีย เป็นจำนวนกว่า 1 ล้านคนเลยทีเดียว ส่วนองค์การนิรโทษกรรมสากล รายงานในการค้นคว้าข้อมูลต่างๆเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ว่ายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคนเช่นเดียวกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2555 มีการสืบค้นอีกครั้งโดยนายโจชัว ออปเพนไฮเมอร์ ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง The Act of Killing ซึ่งรวบรวมรายละเอียดการสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ทั้งผู้ที่ลงมือฆ่า ผู้รอดชีวิต ผู้เห็นเหตุการณ์ พบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตระหว่าง 1 ล้านถึง 2 ล้านคน ผลจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ฐานสนับสนุนประธานาธิบดีซูการโนที่เป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และในอีก1 ปีต่อมา ประธานาธิบดีซูการโนก็ถูกปฏิวัติโค่นล้มโดยประธานาธิบดีคนใหม่ที่มีนามว่าพลตรีซูฮาโตผู้ปราบกบฏกลุ่มเคลื่อนไหว 30 กันยายนนั่นเอง นี่คือบทเรียนแห่งความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย บทเรียนแห่งความแตกแยกทางแนวความคิดที่มวลมนุษยชาติทุกคนจะต้องร่วมกันป้องกันมิให้เหตุการณ์ความเจ็บปวดแห่งอดีตหวนย้อนกลับมาให้เกิดขึ้นบนพื้นพิภพแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง